สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน เคยไหมครับ รู้สึกว่าบางสิ่งในชีวิตมันหายไป คนที่รักจากลา ทรัพย์สมบัติสูญสิ้น ความฝันที่เคยมีมลายหายเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ณ หุตฺถัง สตฺตัง วิลุปปติ อญญตฺถ โส ปฏิฏฐิโต หรือสิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายที่เท่านั้น วันนี้ผมขอเชิญทุกท่านมาร่วมรับฟังนิยายธรรมะผ่านเรื่องเล่าธรรมะสั้น 5 ตอน ที่จะพาใจเราให้เข้าใจธรรม และเห็นค่าของสิ่งที่เคยคิดว่าสูญเสีย เชิญรับฟังครับ ตอนที่ 1 กล่องไม้เก่าใต้ถุนบ้าน บ้านไม้หลังเก่าตั้งอยู่กลางทุ่ง หลังคาสังกะสีสนิมขึ้นเล็กน้อย ผนังไม้บางแผ่นเริ่มแตกร้าว ที่นี่คือบ้านของต้น เด็กหนุ่มวัย 17 ผู้กำลังใช้ชีวิตในช่วงปิดเทอมอยู่กับคุณยายที่ต่างจังหวัด เขาเพิ่งผิดหวังกับความรักครั้งแรก หัวใจร้าวเหมือนแก้วที่ตกพื้น วันทั้งวัน เขาไม่พูด ไม่เล่น โทรศัพท์ก็นิ่ง เงียบกับทุกคน เสียงคุณยายเรียกจากครัว ต้น ลงมาเก็บฟืนให้ยายหน่อยลูก ใต้ถุนบ้านน่ะ เดี๋ยวค่ำแล้วนะ ต้นเดินอ้อยอิ่งไปใต้ถุนบ้าน ฝุ่นจับเต็มพื้น ข้างๆกองฟืนเก่า เขาเห็นกล่องไม้โบราณใบหนึ่ง มีฝุ่นจับจนดำ มันถูกคลุมด้วยผ้าขาวบางๆ เหลืองกรอบ ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาเปิดฝา เสียงฝาไม้เปิดอย่างช้าๆ พร้อมเสียงลมหวิวเบาๆ ภายในกล่องไม่ใช่สมบัติ ไม่ใช่ทองคำ แต่เป็นจดหมายปรึกหนาๆ ห่อด้วยเชือกกล้วย กระดาษเหลืองเก่า แต่ลายมือสวยงาม สะอาด บนหัวกระดาษเขียนว่า ถึงยอดดวงใจของฉัน จากคนที่เธอรอคอยเสมอ ต้นเปิดอ่านทีละฉบับ ทีละคำ เสียงชายแก่ เล่าคำจดหมาย วันนี้เป็นวันที่ 18 ที่ฉันอยู่สนามรบ เสียงปืนยังไม่เงียบ แต่เสียงของเธอในใจฉันดังกว่า ถ้าฉันรอดกลับมา ฉันจะปลูกบ้านหลังเล็ก แล้วใช้ชีวิตเงียบๆกับเธอใต้ถุนบ้านของเรา เสียงหญิงสาวเล่าตอบกลับ ฉันรออยู่ทุกวัน รอเสียงประตูเปิด รอเสียงรองเท้าเหยียบแผ่นไม้ดังเอียดเอียด ถ้าเธอกลับมา ฉันจะกอดแน่นไม่ให้ไปไหนอีกเลย น้ำตาของต้นค่อยๆไหลลงบนกระดาษ เขาไม่เคยรู้เลยว่า คุณตากับคุณยายของเขาเคยผ่านสงคราม เคยเขียนถึงกันอย่างลึกซึ้งขนาดนี้ ความรักของคนรุ่นนั้นไม่ใช่เพียงคำพูดหวาน แต่มันคือการรอคอย การเสียสละ และการมีใจกันแม้ห่างไกล เขาหยิบจดหมายทั้งหมดแน่นอก แล้วรู้สึกว่าหัวใจที่แตกร้าวของเขากำลังสมานด้วยความรักที่ไม่เคยหายไป วันรุ่งขึ้น ต้นนำกล่องไม้มาขัดใหม่อย่างประณีต เขาเอาจดหมายไปสแกนไว้ และเริ่มเขียนเรื่องราวของตากับยายลงบน Facebook เรื่องราวนี้ถูกแชร์ไปไกลกว่าที่เขาคิด หลายคนคอมเมนต์ว่า นี่คือความรักที่แท้จริง ฉันร้องไห้ทั้งน้ำตา ขอบคุณที่แบ่งปัน และสิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายจากร่างไปอยู่ในความทรงจำที่เปลี่ยนโลก สรุปข้อคิดท้ายตอน จดหมายในกล่องไม้เก่า ไม่ใช่เพียงเรื่องรักของใครคนหนึ่ง แต่มันคือพลังของสิ่งที่ไม่เคยหายไป ความรักแท้ไม่อยู่ที่ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันนานแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเมื่อเราจากกันไปแล้ว เราได้ทิ้งสิ่งใดไว้ให้โลกได้เรียนรู้ และนี่คือธรรมะที่ซ่อนอยู่ในกล่องไม้ ณ หุตฺถัง สตฺตํ วิลุปปติ อญฺญตฺถ โส ปฏิฏฐิโต สิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายที่เท่านั้น ตอนที่2เสียงของแม่ เวลาหลังเที่ยงคืน ห้องนอนเล็กๆ ในสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่ง ยังคงมีแสงสลัวจากโคมไฟ บนเตียงไม้เตี้ยๆ มุมห้อง เด็กชายวัย9 ขวบชื่อนัทนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ดวงตากลมใสเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงสะอื้นเบาๆ สะท้อนในห้องเงียบ เขากอดตุ๊กตาหมีตัวเก่าที่ขาดไปข้างหนึ่งไว้แน่น แล้วพูดกับความมืด แม่ แม่หายไปไหนแล้ว ทำไมไม่อยู่กับผมแล้ว ผมกลัว ผมหนาว ประตูไม้ถูกเปิดอย่างแผ่วเบา แสงจากโถงทางเดินลอดเข้ามา ชายชราในจีวรเก่าเดินเข้ามาช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยเมตตา หลวงตามหาน้อม ผู้ดูแลเด็กๆในสถานสงเคราะห์แห่งนี้ ท่านนั่งลงข้างเตียง ลูบหัวเด็กชายเบาๆอย่างอ่อนโยน นัดเอ๋ย ดึกป่านนี้ทำไมยังไม่นอนล่ะลูก ร้องไห้คิดถึงแม่อีกแล้วหรือ ผมฝันเห็นแม่ครับ พอสะดุ้งตื่น แม่ก็ไม่อยู่แล้ว แม่หายไปจริงๆแล้วใช่ไหมครับหลวงตา ไม่หรอกลูก แม่ของหนูไม่ได้หายไปไหน ท่านแค่ย้ายที่อยู่ หลวงตาจับมือเล็กๆของนัดเบาๆ ดวงตาท่านเต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจในทุกข์ของเด็กน้อย ท่านพูดเสียงเบาเหมือนกระซิบใกล้หัวใจ หลับตาลงสิลูก แล้วลองฟังด้วยใจ ฟังสิ เสียงที่เจ้าเคยได้ยินตอนแม่ปลุก เสียงที่แม่เคยกล่อมให้หลับ ลองดูสิลูก เสียงนั้นหายไปจริงหรือ แค่ซ่อนอยู่ในใจเรา เสียงแม่ เสียงในใจ ลูกแม่ แม่อยู่ตรงนี้นะ หลับเถอะลูก แม่ยังอยู่กับลูกเสมอ แม้ไม่มีร่างกาย แม่อยู่ในเสียงหัวใจของลูกในจ๊ะ เช้าวันใหม่ ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงเส้นขอบฟ้า นัดตื่นก่อนใคร เขาพับผ้าห่ม เก็บเตียง แล้วหยิบดอกไม้เล็กๆ จากสนามหญ้า เขาเดินไปยังมุมห้องที่มีรูปถ่ายของแม่ในกรอบเก่าๆ แล้ววางดอกไม้ลงข้างหน้าอย่างเบามือ แม่ครับ ผมไม่ได้กลัวอีกแล้ว เพราะผมรู้แม่ยังอยู่กับผม อยู่ในใจเสมอ สรุปธรรมะประจำตอน ในค่ำคืนที่เงียบที่สุด บางครั้งเราอาจได้ยินเสียงจากความทรงจำชัดกว่าทุกเสียงในโลก แม่ของนัทไม่ได้หายไป แต่ย้ายจากโลกภายนอกมาอยู่ในใจของลูกชาย ธรรมะในวันนี้สะท้อนว่า สิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายที่เท่านั้น แม้คนที่เรารักจากไป เขาอาจยังพูดอยู่กับเรา ผ่านเสียงในใจ ผ่านความรู้สึก ผ่านความรักที่ไม่มีวันตาย สาธุครับ ตอนที่ 3 เงินที่หายไป หน้าวัดชายทุ่งว่างเปล่า มีเพียงชายชราเดินเข้ามาช้าๆ พร้อมไม้เท้า เสื้อเชิ้ตเก่าขาดตรงข้อศอก หมวกเก่าๆ ปิดหน้าพอให้เห็นแววตาที่เศร้าลึก เขาชื่อว่าลุงสมคิด อดีตพ่อค้าไม้แปรรูปที่เคยร่ำรวยล้นฟ้า แต่วันนี้เขาไม่มีแม้แต่เงินซื้อน้ำกิน เสียงลุงสมคิดพูดกับตัวเองสะท้อนใจ ทั้งชีวิตข้าทุ่มให้ธุรกิจ ไว้ใจผิดคนแล้วก็หมดตัว อยู่ไปก็เท่านั้นไม่มีค่าอะไรแล้ว พระภิกษุวัยกลางคนรูปหนึ่ง เดินผ่านมาเห็นชายชรานั่งซึมใต้ต้นโพ ท่านจึงหยุดทิ้งไม้กวาดแล้วนั่งลงข้างๆ โยมมานั่งแบบนี้แต่เช้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ หมดแล้วหลวงพ่อ เงินหมด บ้านหมด เพื่อนก็หมด ข้าไม่มีอะไรเหลือเลย อาตมาเคยได้ยินคำหนึ่งจากพระไตรปิฎกว่า นหุฏถังสัตตังวิลุปปติ อญฺญตฺถ โส ปฏิฏฐิโต แปลว่า สิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายที่ โยมลองคิดดูดีๆ เงินที่หายไปจากมืออาจกลับมาในรูปแบบอื่นหรือเปล่า หลังวันนั้น ลุงสมคิดเริ่มช่วยงานวัดเล็กๆ อย่างเงียบๆ เขาสอนช่างไม้ให้สามเณรช่วยปะหลังคาโรงทาน ทำโต๊ะเด็กกินข้าว และเมื่อวัดจัดโครงการช่วยเด็กกำพร้า ลุงก็ลงมือสร้างของเล่นจากไม้เหลือใช้ เสียงเด็กหญิง คุณลุงคะ ลุงทำให้หนูมีของเล่นคนแรกในชีวิตเลยนะคะ จริงเหรอ ขอบใจมากนะลูก ลุงก็ดีใจที่ยังพอมีประโยชน์ 2 ปีผ่านไป ลุงสมคิดได้รับเชิญให้ไปเล่าเรื่องชีวิตที่มหาวิทยาลัย เด็กๆนักศึกษาต่างซาบซึ้งกับเรื่องราวของชายชราที่เคยล้มเหลว แต่ไม่ยอมแพ้ วันหนึ่ง มีจดหมายจากเด็กคนหนึ่งที่เขาเคยช่วยเขียนมาว่า เสียงเด็กอ่านจดหมาย คุณลุงคะ หนูเคยคิดฆ่าตัวตายเพราะจนและโดดเดี่ยว แต่เมื่อได้ยินเรื่องของลุง หนูกลับมาสู้ใหม่ ตอนนี้หนูเรียนจบแล้ว และเป็นครูอาสาในโรงเรียนวัด ขอบคุณลุงที่เปลี่ยนชีวิตหนูค่ะ อาจจะจริงของหลวงพ่อ เงินที่หายไปมันไม่ได้หายไปหรอก มันแค่ย้ายไปอยู่ในหัวใจคนอื่น สรุปธรรมะประจำตอน เราอาจเคยเสียอะไรบางอย่างไป ทรัพย์สิน ตำแหน่ง คนรัก แต่พระธรรมบอกเราว่า น หุตฺถัง สตฺตํ วิลุปปติ อญฺญตฺถ โส ปฏิฏฐิโต สิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายที่ เงินที่หายจากมืออาจเปลี่ยนเป็นบทเรียน ทรัพย์ที่หมดไปอาจกลับมาเป็นเมตตา และคนที่เคยหมดตัวอาจกลายเป็นแสงไฟของอีกหลายชีวิต สาธุครับ ตอนที่ 4 เงาที่เหลืออยู่ ในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาลหิง หญิงสาวคนหนึ่งนอนเงียบ แววตาเธอว่างเปล่า ข้างเตียงมีสามีจับมือเธอไว้แน่น ข้างตัวเธอมีเพียงรายงานแพทย์ว่า ทารกในครรภ์เสียชีวิต เธอชื่อแพร หญิงสาวที่เคยมีชีวิตสดใส แต่หลังจากแท้งลูกคนที่สอง แพรปิดตัวเองจากโลก ไม่ยอมพูด ไม่ยิ้ม ไม่เขียน ไม่วาดอีกเลย เสียงหมอ คุณแพรครับ ร่างกายฟื้นเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ขอให้หัวใจกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมด้วยนะครับ คืนนั้น แพรหลับตาพร้อมน้ำตา ในความฝัน เธอเห็นเด็กชายคนหนึ่ง วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า เด็กชายตัวเล็กๆ ใส่เสื้อสีฟ้า ยิ้มเหมือนดวงอาทิตย์ตอนเช้า เสียงเด็ก แม่ แม่ไม่ต้องร้องไห้นะครับ หนูยังอยู่ตรงนี้ แม่จำหนูได้ไหม หนูยังอยากให้แม่ยิ้ม เหมือนตอนที่แม่วาดรูปให้หนู เสียงแพรร้องไห้ในฝัน แพรวิ่งเข้าไปกอดเด็กชายคนนั้นแน่น เธอร้องไห้สะอื้นในความฝัน เด็กชายหันหลังเดินหายไปในแสงขาว เหลือเพียงเงาของเขาที่อยู่ในใจแม่ตลอดไป เช้าวันรุ่งขึ้น แพรลุกจากเตียงครั้งแรกในรอบหลายวัน เธอเปิดกล่องสีที่เคยฝุ่นจับไว้นาน แล้วเริ่มวาดภาพ ภาพเด็กชายตัวเล็ก ยิ้มกลางทุ่งหญ้า เด็กคนนั้นคือลูกที่จากไป และอยู่ในหัวใจเธอตลอดมา เสียงแพรพูดกับตัวเอง ลูกแม่ แม่จะวาดให้คนทั้งโลกได้เห็น ว่าลูกของแม่ไม่เคยหายไปไหนเลย1 ปีต่อมา หนังสือภาพชื่อ ลูกของแม่บนฟ้า ได้รับการตีพิมพ์ และส่งต่อให้แม่ที่สูญเสียลูกนับพันคน แพรกลายเป็นวิทยากรพิเศษให้กลุ่มบำบัดแม่ที่แท้งลูก ทุกภาพที่เธอวาดไม่ได้มีเพียงสี แต่มันมีเงา เงาของลูกที่ไม่เคยลบเลือนจากใจเธอเลย เสียงคุณแม่ที่อ่านหนังสือ ขอบคุณนะคะคุณแพร หนังสือของคุณทำให้ฉันรู้ว่า ลูกของฉันไม่เคยจากฉันจริงๆ เสียงสรุปธรรมะ บางครั้งสิ่งที่เรารักที่สุดในชีวิตอาจต้องจากไป แต่เงาของเขายังอยู่กับเรา เงานั้นอาจอยู่ในความทรงจำ อยู่ในแรงบันดาลใจ หรืออยู่ในสิ่งดีงามที่เราได้ทำต่อจากเขา เหมือนดังธรรมะที่ว่า หุตฺถัง สตฺตัง วิลุปปติ อญฺญตฺถ โส ปฏิฏฐิโต สิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายจากรูปร่างมาอยู่ในความหมาย สาธุครับ ตอนที่ 5 เถ้าธุลีแห่งครู เช้าวันจันทร์ในโรงเรียนชนบทแห่งหนึ่ง นักเรียนยืนเรียงแถวหน้าชั้น ด้านหน้า โต๊ะครูยังว่างเปล่า นั่นคือที่นั่งของครูมั่น ครูเก่าที่ยืนสอนเด็กมานับ10 ปี ด้วยมือไม้ที่เคยจับจอบตอนเช้า แล้วจับชอล์กตอนบ่าย แต่วันนี้โต๊ะของครูไม่มีเจ้าของอีกต่อไปแล้ว เสียงนักเรียนชาย ครูครับ ครูหายไปไหนแล้วครับ เสียงนักเรียนหญิง ครูเคยบอกว่าจะสอนพวกหนูจนจบป.6 แล้วครูก็หายไปเลย ครูใหญ่เดินเข้ามาช้าๆ พร้อมกล่องไม้เล็กๆในมือ ภายในกล่องนั้นมีจดหมายเก่า ซองน้ำตาล และพินัยกรรมเขียนด้วยลายมือ เขาหยิบขึ้นมาอ่านต่อหน้านักเรียนทั้งห้อง ครูใหญ่ ถึงลูกศิษย์ของครูทุกคน หากวันนี้ครูไม่ได้นั่งที่โต๊ะอีกแล้ว ขอให้รู้ว่าครูไม่ได้ไปไหนไกล ครูเพียงเปลี่ยนที่อยู่จากห้องเรียนไปอยู่ในเงาของความดีที่ลูกจะทำ หากลูกยังหยิบหนังสือขึ้นอ่านอย่างตั้งใจ หากลูกยังช่วยเพื่อนลุกขึ้น ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หากลูกยังเคารพพ่อแม่และมีความฝันที่ไม่ยอมแพ้ ครูก็ยังอยู่กับลูกทุกคน หลังพิธีเผาศพของครูมั่น นักเรียนทุกคนได้ถือกระถางธูปดินเผาคนละใบ ในแต่ละใบมีเถ้าธุลีเล็กๆของครูที่แบ่งไว้ เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อฝนก้มลงมองขี้เถ้าสีเทา แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า หนูจะตั้งใจเรียนให้ครูเห็นจากบนฟ้านะคะ หนูจะเป็นครูให้ได้ เหมือนที่ครูเคยบอกว่า คนที่เปลี่ยนประเทศนี้ได้ คือครูตัวเล็กๆ10 ปีผ่านไป ฝนยืนอยู่หน้าชั้นเรียนห้องเดิม โต๊ะเดิมที่ครูมั่นเคยนั่ง เด็กชายเด็กหญิงรุ่นใหม่ ต่างยกมือถามเธออย่างสดใส เธอไม่เคยลืมว่า ชีวิตครูของเธอมีจุดเริ่มจากเถ้าธุลีในวันนั้น และทุกครั้งที่เธอเหนื่อย เธอจะได้ยินเสียงครูมั่นกระซิบในใจ เสียงครูมั่น ครูไม่ได้อยู่เพื่อสอนเพียงวันนี้ แต่ครูอยู่เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ลุกขึ้นไปสอนคนอื่นต่อ สรุปธรรมะประจำตอน ร่างกายของครูกลายเป็นเถ้าธุลี แต่เจตนา ความเสียสละ ความรักในลูกศิษย์ไม่ได้หายไปกับเปลวไฟ มันเพียงเปลี่ยนสภาพ ย้ายที่อยู่ จากร่างกายไปอยู่ในหัวใจลูกศิษย์ จากมือที่เขียนกระดานไปเป็นแรงผลักในมือของครูรุ่นใหม่ ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า นะ หุตฺถํ สตฺตํ วิลุปปติ อญฺญត្តถ โส ปฏิฏฐิโต สิ่งที่เคยมีไม่ได้หายไป มันแค่ย้ายที่เท่านั้น เถ้าธุลีคือจุดเริ่มของชีวิตนับร้อย และครูจะไม่มีวันตาย หากนิทานธรรมะชุดนี้ทำให้คุณระลึกถึงใครบางคนที่จากไป หรือปลุกใจคุณให้ลุกขึ้นใหม่จากความสูญเสีย อย่าลืมว่าสิ่งที่หายไปอาจแค่เปลี่ยนรูป และเสียงธรรมะยังอยู่เพื่อเยียวยาหัวใจของคุณเสมอ ติดตามนิทานธรรมะเสียงชุดใหม่ได้ที่ ช่องฟังธรรมบำบัดจิต ทาง YouTube และพอดแคสต์ทุกแพลตฟอร์ม ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ ขอบคุณที่ยังเชื่อในความดี ขอให้ใจของคุณไม่หลงลืมแสงในความมืดอีกเลย สาธุ